และลมหายใจต่อจากนี้น้องสิอยู่เพื่ออีหยัง และขั้นต้องอยู่ลำพัง บ่ต่างหยัง กับตาย แล้ว อายเอ๋ยโอเดพี่ชายเอ๋ยคนที่เคยหักมันมาพันแปร ก่อนเคยหักพักดีดังดวงแด คำสัญญาหมดความหมายอายบอกแค่คนที่หักแท้แล้วไปแค่คนอื่นกล้ำกลืนหัวใจของเข้มแข็งเหมือนจะแกล้งแต่ข้างในไม่อาจฝืนคำว่าแค่อายเอาไปให้คนอื่นภาพความหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกคืนทั้งเราเคยชื่นสุขสันต์ร่วมกันที่ผ่านมา คือจังป่าพระกาวางใจของน้องหักแน่คือจังป่าพระกาวางใจของน้องหักแน่คำสัญญาว่าสิหักแท้แน่มาแปรเปลี่ยนเป็นพันเอาผู้นั้นสำคัญต่อใจน้องบ่มีความหมายหยังแล้วแนวไว้เสื้อถือกะตามกรรมไอเฮ็ดหยังสมีคดีลมทักทายหักไอเบิดใจ น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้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 ไปดีอายอย่าห่วงนางเจ็บกะสร้างเปิดทางให้พี่ปวดกะสร้างหลีกทางให้พี่จากกันด้วยดีสุขีอายจบกันโดยดีสาเด้อ อายเออ
ไม่ยังไม่ยังบัดที่นี่
ลาแจกเสือก่อนแป๊บนึง
เอาอีกแล้วมีแนวให้ประจำ เดี๋ยวเห็นบอกว่าวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนนะครับทีมงาน กะทิสดอร่อยดีวันนี้จะมีกิจกรรมบนเวทีเช่นกันทีมงานถ้าถ้าเราพร้อมก็เปลี่ยนสคริปต์ก็ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับเพื่อร่วมสนุกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง มานับกัน เออเออ ฮะ พูด ว่าสนองเออ เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งแล้วแล้วกันเนาะนะครับตอนนี้ หรือจะเอาช่วงคอนเสิร์ตนี่ทันไหมไง อ๋อตอนนี้ยังไม่เข้าใช่ไหมตอนนี้ยังไม่เปิดใช่ไหม เออ เอา เดี๋ยวพูดคุยต่อเดี๋ยวคุยต่อแป๊บหนึ่ง ใคร <laughs> ตามอำนาจ ฮะ ได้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  เดี๋ยวพอดีกิจกรรมของทางกะทิสดอร่อยดีจะมีอะไรมาแจกพี่น้องประมาณสักสามนาทีสามนาทีห้านาทีประมาณนี้นะ
เพิ่นว่าบ่ได้เสีย เพิ่นน้อยใจผู้ลงคนว่าบ่ได้เสีย พอแหลม อ่อโตยศ
นะ เออ
โอ๊ยข้าตับปวด พ่อแม่มึงอี เพื่อเดียแม่มึงตายสิ
อ่ะพอดีนะครับผู้ให้การสนับสนุนมีเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเอ่อปีนี้ร่วมเอาไปไหนไปด้วยกันและกะทิสดฮะ โอเค เอาเอาไหนก่อน อ๋อ ทางนี้รอได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวกิจกรรมบนเวทีมีอะไรจะแจกนะครับและพี่น้องนะครับตอนนี้เราจะตัดเข้าที่กลุ่มปิดแล้วนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเด้อนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาให้แรงเชียร์แรงใจและขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องที่ซื้อเข้ามาในกลุ่มปิดนะครับให้การสนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นะครับอาจจะเดือดจะน้อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรสคริปต์ของเรามืออื่นโทษล่างานได้นะครับเราจะไหลไปจนกว่าสคริปต์เราทั้งหมดจะเบิดจนฮอดพุละเตยล่านะครับสามโมงเช้าสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าแล้วแต่สคริปต์นะแม่เนาะมวนซื้อน้ำกันนะครับเพราะว่าเรามีเวลาเพียงแค่นี้แล้วถือเอาเรื่องงามย่ำดีคือดีก็ถือว่าสั้น ประมาณจากสองทุ่มสี่สิบห้าเนาะขณะนี้นะครับวันนี้ต้องอนุญาตนะครับไปยังท่านผู้นำเพิ่นมาถามเพิ่นเปิดงานแต่ตอนนี้เพิ่นบอกว่าขออนุญาตไปเบื้องหน้างานสักวันบ่ได้เปิดเด้นะครับเพิ่นบอกว่า ขออนุญาตไปดูหน้างานขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่นะครับเจ้าของพื้นที่มองดีขอบคุณท่านกำนันหมู่ที่เก้านะครับเมื่อนี้ที่อนุญาตใส่พื้นที่มองดีขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจและส่งมอบความสุขบนเวทีกับทีมงานศิลปินรับเชิญร่วมแจกบนเวทีกับทีมงานต้น
น้ำบานขอเป็นวานมงคลสนน้ำพออุนิอากาดอลาโจพอ น้อง